ความมนหมอง ครอบครัวมานานแหลมปี ผู้บ่าวอุดร คนไกลอายบ่ใหญ่ดี อ๋อเอาใช้พุ่มเหนือสนน201ยัง บ่กล่องจอง บ่มีรถอายผ่านมา
บ่แม่น201ก็ยังมีอึ่งที่คอย
<laughs> พ่อบ้านใช่ไหมขึ้น M6 ไหมครับพ่อตุ้มขึ้นค่ะเพราะว่าชอบไปฉี่บน M6
พ่อตุ้มชอบห้องน้ำเต็มหก
เพราะว่าเราชอบไปจอดนอนในที่ห้องน้ำ M6 มันไม่ได้ฟีลลิ่งแบบเมื่อคืนมันต้องมีน้ำองุ่น627คนจะฟังคอยทางที่นางรองจริงเหรอ
เช็คก้นก่อน
629คน
พวกเจ้าเขาแม่งมันกระดอดกระเดีย
มาเสวนากับข่อย
โอ้
แต่ว่าแอบแฝงอย่างอื่นอยากเบิ่งคนอื่นมากกว่า
เศร้าเศร้าเศร้า ออกออกออก
ถ้าไปกลางวันสวยเลยนะแม่ ถ่าพี่ๆเฮ็ดอันอยู่เฮ็ดแบบอยู่ พ่อหลับคาอะไรเมื่อคืน
รู้ได้ไง
มาฟังเพลงค่ะ
เอ้ยนี่เจ้ะ
ร้องให้ฟังนะโอ้ FC ไหลคือเขินเหรอวะ
เอาละ
เขินนะเนี่ยจะเอาเพลงอะไรดี ผลไม้ที่ไม่ได้ซื้อกินเองนี่อร่อยเนาะ แม่อุ้มดังกว่าหนูเอ้าจริงเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย พ่อ มันเหี่ยวใส่หมองนี่ข่อยพ่อโอ้ ไผเนี่ยน่ะมัน
อืมไม่ไง
ตาย ทรงกลัว แม่ยางลงไปเหม็นแหยกอ่ะ แม่มเอ้ย
เลื่อน เลื่อนหมดแล้วยังลง หอดบัน
เอ๊ะ ใหญ่คนนี้เหม็นมันหมาเลย หัวจน นอนหลับเอา ขันอายบ่เมา เอาก็บ่ได้ฟีลลิ่งขึ้นเมื่อคืนคือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจังโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา พอตุ่มนี่ปากคอเราหลายคักเด้อเออ น้ำตาเมียซาอูเอา ไปไหนอีกละ คิดมาอุลาบ่จบจักเพียง คนก็หัวเราะ ตั้งใจจะฟังเลยจะมาหัวเราะ บอกมา บ่ลองดอกงอนละ ขึ้นหาเพลงกันเด้อ เพลงนั้นไหมพ่อที่ข่อยร้องได้ไหม ตอนที่พ่อสอนข่อยนะเพลงอย่างกว่า อันนี้เป็นเพลงสตริงดีกว่า เพลงใหม่จะเริ่มปลามอย่างว่า อ๋อ
ไม่เอา
ดอกไม้ฮะ
โอ้
ตัว
ยอย่าลองเหรอ มันยากปานนั้นหาหนังสือมาอ่านจักเล่มนั่นนะ
มีคนมา ขอเพลงขายควายควายอายค่ะ ยังกะ ลบเบอร์ลบแต่ปา ลบเบอร์ทิมซา เบอร์โทรหา ว่า
หืม
บอกเนื้อกันนะ แม่ว่า เบอร์โทรหาแม่ว่า อย่าโทรหาแม่นบ่ยากหรือบ่ แม่ว่าเกิดฮอด แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง
เออ อยากฟังเสียงหวาน
ยังต่อ
อยากฟังเสียงหวาน
อยากฟังเสียงหวาน
เติมใจให้มีพลัง
เติมใจให้มี มันเมียนระเบิดลมใจอยู่เตีย ให้มีพลัง อย่างต่อ โอ้ยไม่ประแมนแล้วนี่ คนละเพลง ก็ว่าลูกขอพี่พีเหมือนใคร <laughs> ว่ามันเมียกับลูก แม่
จัดงานเลี้ยงถึงจะเสียรายกระดอกกัน
อย่างอีก กำลังร้องเพลงอยู่เอาไปเลยไม่ทะลุอีก
อ๋อฮะ
ผมเลยฮะอยากได้กินเอา
บ่เอาไว้หันแล้วมันสิเสียเบิ่งเบิ่ง
พี่ข้านเอิ้น บอไม่ต้องเอามาอีกกำลังร้องเพลงอยู่
อ่ะ
พอแล้ว
หนึ่ง
รู้สึกมาหลายจัดงานเลี้ยงมาข้างหลัง
อ่ะของหมา
หมาตุ้ม
อ๋อพ่อกำลังอยากอันนี้พอดี
มาอีวี เว้ยตี เออ
ของหมาตุ้ม
พ่อกำลังอยากนี่พอดี
เดี๋ยวร้องต่อค่ะร้องเหมือนเมื่อคืนนี้ FC ไม่อุ้มจ่านานมี FC แล้วขอบคุณนะคะ600กว่าท่าน
เปิดไฟหน่อยแม่
บอกพอมึงมือบาบางตอนนี้กำลังร้องเพลง เพลงยังก่อนลบเบอร์ลบใจ
ว้าว
ฮอดไซแล้วก็
เก็บลิขสิทธิ์
ลบเบอร์ถิ่มสายาโทรหาแม่ว่าคิดฮอด
ก็เอาซ้ำเนี่ย
แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง
อยากฟังเสียงหวานเติมใจ
อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มันแมนติให้มีพลัง
งาน
วันใด
บ่เห็นหน้านาง
บ่เห็นหน้านาง
ไปฟัง
มันลบเบอร์ลบใจหมดแล้ว
สี่เพลงต่อกันบุญมัน อีหลี
เอาไหมเอาไหมเพลงนี้มันบ่ถนัดของนะแนวของนาง
ปวดฉี่ว่ะ
ไปแม่
ฉี่ลงซะก่อน
ไป
เดี๋ยวลองกิน
ห่วยกว่าสุกะที่ได้อยู่นี่แล้วบ่ฮอดบ้านละ เพี้ยนไปกินอยู่ร้านเฮินไปซื้อเกีย
จากเลย
น่าจะไปกินข้าว เพราะว่ามานี่พ่อเฒ่าสิญาติกิน บ่ต้องอาม่าเด้อ อาม่าพ่อกระเทือนพ่อเฒ่าส่งสิญาติเขากินเขาก็บ่มา
พ่อ
หืม
อันนี้อร่อยมาก
เปลี่ยนความตั้งใจ ซอสแดงจิตรกรแล้วแม่เอาเตี๋ย
อืม
แม่อย่าร้องหลบลิขสิทธิ์ทั้งเพลงอ๋อ628คนทุกคนเขามาลุ่นแม่อุ้มร้องเพลง เอาอย่างนี้
บอลคนนี้ไม่จ่อฟังผมอี
ว้ายเธอไม่ได้ดังเท่าแม่นะตอนนี้
จ้า
ร้องเพลงเมื่อคืนนี้ดังเลยอ่ะ ดังกูดังใหญ่เลยเอ้ากูดังใหญ่บ่
ฉันดังง่ายยิ่งบ่ยาย
กูดังใหญ่อยู่บ่สู้ดิ สุดยอดเลยแม่จริง เพลงง้อป่าเวอร์ชันพ่อตุ้มค่ะ เราจะน่าไปอยากลองนะ เอาสิ เพลงนี้ดีกว่า เปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทอย่างตัว โทรมาเว้ามาอ่อย ได้บ่น้ออาย มาเบิ่งพี่ๆกับน้องอยู่
หืม
อย่าไปโกหกว่ามาดูเขานี่เป็น
ว่า
FC นี่ก็บอกมา จะไปโกหกอะไร มวนคักเด้อแม่สาว <laughs> ว่า ก็จะบอกว่าข่อยคือสาวพร เอานี่เราไป FC เขานะ ร้องเพลงเมื่อคืนหนูหลอนบดขึ้น ปาล์ม อย่ามาบูลลี่กันนะ เมื่อคืนไหนใครปฏิเสธว่าเราร้องไม่เพราะเมื่อคืนนะ มาร้องคือสาวพร <laughs> เพราะ เมื่อกี้นี้ร้องเพลงอะไรนะ ไปซ่อนฮอดแดงที่แต่ก่อนพะนะ กี่เมื่อคืนนี่แม่ร้องเพลงเห็นบ้างเนี่ย
เอาแม่พ่อยิ้มเลย
คนเข้ามาดูเกือบ 700คนนี่เพราะอะไรอยากดูว่าเราร้องเพลงเพราะ
เอาแม่พ่อยิ้มเลย
ขอบคุณนะคะแต่ไม่ร้องวันนี้ไม่มีอารมณ์ ถ้าพูดว่าเราร้องไม่เพราะเราจะไม่เปิดไลฟ์อีกเลย
ปาดมาสินอนใส่นี่ เพื่อนบ่เนาะ
เป็นยัง
เพื่อนเจ้าของกิน
แล้วเอาให้มันทำไมเยอะแยะฮะ
มีขยะบนอจ้ะ
บ่มีบ่มี
มี เฮ้ยนี่ไงมีเหรอฮะ
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วบ่ไหวแล้ว
นี่ เป็นยัง
ไม่ไหว
อ่ะ
หุนหวย
ถุงขยะ
อ่ะ นะ
เพราะมากแม่ ถ้าอยากให้ร้องให้ฟังก็ต้องพูดอย่างนี้ เมื่อคืนนี้ว่าจะจัดสัก10ผลงานเพลง แต่ว่า กลัวทุกคนนอนไม่หลับคิดถึงแม่อุ้มทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นเมาอ่ะนั่นนะเพิ่นร้องเพลง
เออเออ เอออีหล่ารำคาญดิลูกเออบ่รำคาญบ่รำคาญ
อย่ามาเห่าแม่นะ นี่ ร้องเพราะที่สุดใน3โลก
อันนี้เราจุ่มมาให้
แม่ที่สุดขอบคุณแม่ปางค่ะ
เราจะบอกวางสั่นเด้อ
ฮะ
ลองม่วนที่สุดในสามโลกยังเลยบ้าน
เขียบ
แม่
ตอบตรง
แม่หลับคาไลฟ์
ตอบตรง
ฟังเพลิน พี่เพนยุพาเมื่อคืนเนี้ย มีแบบ พ่อตุ้มอ่ะ กลัวไม่แย่งซีนก็เลยแบบแกล้งหลับ
เออ
เพราะว่าถ้าไม่หลับอ่ะ นี่จะร้องเพลงต่อกะว่าจะไม่นอนเมื่อคืนเนี้ย จะไม่ลงไลฟ์แค่6 ทุ่มนะเมื่อคืนเนี้ยจะลงไลฟ์แบบ
ก็เป็นตะยืงเดี๋ยวจะกินทั่วตรง
ยังได้จะห้ามตด
ตัวกระยืงกับอันเดียวกันบ่
บ่ล่ะ
ยืงทองเนี่ย
ภาษาอุดรไหมพี่ภาษาอีสานไหมพี่
ยืงท้องไงเธอ
พี่บรูจากยืงหูจากตะอึง
กูจะตะอึ้งยืนนั่งอยู่ข้างหน้า
เหรอพอมึงบ่ พอมึงเดี๋ยวคืออึงต่อเนี่ยอันนี้ไม่คือค่ะเพราะว่ากินกาแฟอุ้มหลังแล้วมันไม่โอ้ย
แต่คือสลับ
ไม่ปักตะกร้าค่ะวันนี้ไม่ปัก อยากได้ก็ไปจิ้มหน้าโชว์เคได้เลย
ผู้ใดถามว่าเธอได้ถามอย่างอยู่
ก็ถามแต่อยากบอก
ต้องถาม
แต่ประเด็นขอเพลงก็ลองให้ฟังมาขึ้นดัง10ผลงานเพลง
อะไรลงไว้ไปฟังละ
เป็นหยัง
เสียบจ้า
ผมมีไฟล้างตา
ก็สร้าง เห็นว่าแย่งซีนข่อยเพราะอีหยัง เพราะเจ้าของเปิดไล่ขึ้นมามีคนเบิง เมื่อมามีคนเบิงเสร็จปุ๊บก็อิจฉาผู้อื่นผู้อื่นเปิดไล่เท่าละ600 700 แล้วก็มาเอา
เออว่ะเนาะ
engagement จากแม่อุ้มนะทุกคนเลย
เออเนาะ
มาเอา engage จากช่องของเรา
เลยแหละ
เว้ยคือวางซั่นวะ
ให้เราไปเข้า
ว่าอยากเขาน้ำเนาะ
ไม่ให้เราไปเข้าไลฟ์ด้วยเมื่อคืนคนดูเป็นพันน่ะ เออ
พันอยู่ไสเดี๋ยว100 กว่าบาทโอ้100 กว่าคน
ช่วยไม่ได้ช่องคุณไม่ดังเอง
โอ้ย
อ๋อ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อไปตะเขาน้ำค่ะ
เขาไปยักเขาสู้เขากูได้จ้างเนาะ บ่เขาก็ได้
ธรรมดาละวะ
ช่องก้อยน่ะ บริษัทอุ้มรักอ่ะ จะเอาใครมาต้องจ้าง แต่ของบริษัทตุ้มรักเอาใครไปหลอกล่อให้เขาไปนั่ง ไม่จ้างเขาสักบาทเดียว
เฮ้ยหลอกอยู่ไส หลอกอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แถมโอนเงินคืนมา
วันละแม่เต็มปาก
แถมโอนเงินคืนมาใช้นี่ยังโอนผิดบัญชีอีกค่ะยังไม่ได้เงินคืนเลยนะคะ ทุกคน ปาดเก็บ700คน
กินน้ำเสีย
ขอโทษ ขอโทษเดี๋ยวนี้เอ็งสิเปิดไฟ
อย่าปิดไหม
ว้าโอ้ไอ้นี่แม่ โอ้อยากตายเหรอ
ขอโทษช่องตุ้มรักเดี๋ยวนี้เอ็งสิเปิดไฟให้
สวัสดีแม่อุ้มเดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะ พ่อตุ้มจ้างแม่อุ้มเรือบาทนี่บอกขอยบ่เข่าเ
โอ้ยไอ้จ้างเดี๋ยวไว้หนาเพราะจำเนี่ย
มื่อคืนมีอารมณ์ก็เลยอยากเข้า
หนาเพราะจำเนี่ยจีๆเพราะตุ้มจ้างเขาจ้องเพราะ
ถ้าไม่มีอารมณ์ก็คือไม่เข้าค่ะเมื่อคืนมีอารมณ์อยากเข้าก็เลยเข้า จริงอันนี้เรื่องจริง
เงื่อนไปเงื่อนมันก็สิพอมีอยู่ละบ่มกับเขียงมัน เดี๋ยวเขามายังกลัวไหลเจ้าของ
อืม เอาอย่างนี้
พวกเจ้าบ่ต้องอยากเบิ่งก็ได้ไปเบิ่งบ่มเจ้าของอยู่เฮือนนั่นน่ะก็ตั้งแต่ย่างไปเบิ่งเขียงน่ะ
อันนี้หมายถึงใคร
โอ้ย อุ้มรักเลยเนาะ
ช่องเราอะ ไลฟ์ยังไงคนก็ดูเพราะว่าอะไรเขารู้จัก
โอ้ยอีหล่าเอ้ยอยู่ซื่อๆแหน่อีพ่ออีแม่
ฟาดจิ้มด้วยนี่ปะเอาปะซี่ตัวนี่ฟาดกิโลละตัวกิโลละตัว <laughs> เอาจริงเลยเนาะ ทุกคนตะกร้าที่หนึ่งมิโซะค่ะ จิ้มได้เลยสนมาก
มาเด้อค่ะซื้อกาแฟแถมหมา
อ๋อก็เสียงดังเถอะเนาะปกติเขาว่าเขาไล่น้ำเมียเนาะ
ปกติก็นอนเนาะ
ปกติ
กินของคู่จ้า
ห่าวแต่เนาะ
ซื้อกาแฟแถมหมาพะนะ เบิ่งบ่ได้ไปอาบน้ำดอกก็ต้องอาบมาอาบกับหอมแล้วคนเฮา ยิ่งหนาหนาวสิเส้นเอาไว้จากหาเมื่อ แกงด้านน้ำอุ่นอยู่บ้าน ได้ปะเนี่ย เชื่อยุนบ่ บอกพ่อจอยเช็คไปปะ
เอ้ยคันว่าไรอย่าหวังเด้อมัน
อิหยัง
บ่อยู่
ไม่เราไม่ได้อาบน้ำนานแล้วไงไม่ได้อยู่บ้านนานแล้ว วันนี้จ้างแม่บ้านไปบิ๊กคลีนนิ่งที่บ้านเลยนะคะ แม่บ้านพ่อบ้านครบเลยวันนี้ เราไปทำความสะอาดสองหลังหลังนั่นก็หลังไม่ออฟฟิศ ออฟฟิศก็นานแล้วไม่ได้ทำความสะอาด แจ้งเป็นทางการดีกว่าวันที่22เลื่อนนะคะเลื่อนไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่เด้อเพราะว่า เขาจัดงานลำบากกันอยู่ช่วงนี้ มันสิพ่อกระเทินเห็นไหม น่าจะเป็นเขาเรียกเดือน4ไหมปลายกุมภา ช่วงเดือนกุมภา
มีหน้ามีหน้า
มีนาไม่ได้เดือนร้อนเดือน มันเดือน
ไม่ก็เดือนสี่ตาม
เมื่อวาน
โบราณนั่นเนาะ
เพราะว่าวันที่21มีงานอยู่โคราชมันก็ไม่ทันอยู่ดีมันฉุกละหุกทุกอย่างอะ
เหมือนเมื่อวานเนาะ
แจ้งยังเป็นทางการแล้วเด้อ พอดีจะจัดสวนให้เสร็จด้วย จะเป็นงานจัดสวนช่วงเดือนปลายเดือนมกรา ต้นไม้สิยั่งบ่วะพ่อ
บ่
ถ้าจัดสวนช่วงนั้นอะ
บ่
แม่
เฮ็ดอันนั้นไว้เอาเฮ็ด
ขอบคุณนะคะตอนนี้บ้าน
กองปุ๋ย
เราไม่ได้ปักหมุดตะกร้าแต่ว่าที่บ้านฟ้าไว้เคเคออเดอร์ฉ่ำเลยขอบคุณค่ะไปจิ้มได้เลย สั่งไปหา ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ยังเป็นโปรเดิม ไม่ปักตะกร้าเพราะอะไรไม่มีของอยู่ข้างหลังที่เกียจถือด้วยมีหมาเยอะ
นกข้างหลังบอกว่าเนี่ย มีหมาเยอะแบบ
อยากได้ก็คือไปที่หน้าโชว์เคสได้เลย ที่หน้าตะกร้าแม่อุ้มอ่ะ เป็นตะกร้าหลักด้วยตัวเนี้ย ก็คือเวลาจะจัดโปรก็คือจะจัดอยู่ตรงนี้นะคะจะไม่พูดถึงสินค้าเวลาไม่มีสินค้าชวนพูดถึงสินค้า เวลาที่ฉันมีสินค้าชวนฉันพูดเรื่องอื่นนอกเรื่องตลอด
วิ่งแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วก็จะอะไรถึงวิ่ง
สั่งกาแฟแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณเห็นไหม
พอเนี่ยแล้วว่าอันเดอร์
ไม่ปักตะกร้าแต่ว่าสั่งกาแฟแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะหน้าโชว์เคสเลยค่ะเข้าไปเลย CEO ถือรูปถือซองกาแฟ ไม่รู้ใครบอกให้ยืนท่านั้นวันนั้นเป็นวันที่ถ่ายพรีเซนเตอร์
เหมือนตุ่นเลยค่ะ
แล้วน้ำหนักเราเพิ่งลงน้ำหนักไม่เพิ่งลงมาประมาณ10 โลนี่แหละตอนนั้นนะ ช่วงเดือนกุมภาไหม28 กุมภา
คือเวลาบอกไปเบิ่งไม่เด้อ
ช่วงเดือนมีนา จำได้ว่าเดือนมีนาถ่ายพี่เนี่ย
เราว่าเสียงพร้อมเลยปะเนี่ยใช่ค่ะ
แมนเพราะน้ำหนักเพิ่งลงมาแค่10 โลเองยังอยู่ที่ 70 โลอยู่ตอนนั้นอะ จริงมันก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เรื่องจริงแต่ถ้าใครใจร้อนบอกไม่ต้องกินค่ะใครไม่อยากจ่อยไม่ต้องกิน เอาจริง ผู้ใดอยากน้ำอยากจ่อยก็คือต้องกิน บอกกินกาแฟไม่ได้กินได้ไหมกินได้ทำไมจะกินไม่ได้อะชงแล้วก็ สดลด มีคนส่องฉันอยู่ข้างหลังค่ะ มีคนอยากเข้ากล้องเหรอ
มีคนตรอยนำ
มีคนอยากเข้ากล้องเหรอ
เข้าไปตกแต่ง
ทุกคน ไม่ให้เห็นเขาหรอกต่อให้เข้ามาดูก็ได้เห็นแต่พ่อเฮตุ้มนี่แหละ คนหล่อสุดในอุดร หล่อจริงนะเนี่ย ไหนดู
หมายถึงหัวใจรอตะหนาแต่ยัง
ไม่ไม่ไม่ หล่อทุกอย่างอะ
ไม่เคยยอมรับเลยใช่ไหม หล่อมาก
บักโคโลก็มาหือมา
โอ้ ตรงไหน
โคโล
อหย่างคืออหย่าง
บักโคโล
อธิบายมาสินกยลดา ที่นกได้สัมผัสอะนกเห็นด้วยสายตานกสัมผัสด้วยสายตาเป็นยังไง
บักโคโลก็มาหือมามาก
ไปลาว อ๋อเขามีอะไรนะ มันจะเป็นป้ายทางลาว
พี่ยาหมองบอกพ่อตุ้มคือโอท็อปอุดรมาแล้ว
ไม่ แล้วมานั่งรวมๆกัน
โอท็อปอุดรแปลว่ายังพี่ยาหมอง
นี่น่าจะเป็นแดนเซอร์และนักร้องตัวใหม่
พี่ยาหมองนี่อยู่ไหนอยู่หนองบัวลำพูเหรอ ใช่ไหมคะ เจ้าอยู่อุดรเจ้าอยู่หนองบัวลำพู
อยู่พม่าผมตัว
ไปกับข้าวเน่าๆเลยจ้า
อ่ะฮะแตงไทยหัวเราะอย่างเดียวนะแตงไทย
เราคนพม่าด้วยเหรอ พี่ยาเนี่ย
ไปแบบไม่อาบน้ำดีกว่าเพราะว่าไปอาบโรงแรม
พี่ยาหมอง
ใช่
ของดีเมืองอุดรแม่
ว้าว
ยิ่งกว่าแหนมเนืองใช่ไหมคะ
ใส่แว่นจบ
อุ้ย ยิ่งกว่าแหนมเนืองใช่ไหมของดี
แล้วก็น่าจะต้องรอดู
ขับรถค่ะ มันต้องกลับ7 โมงเช้าต้องได้นอนอ่ะ
อาจจะนอนบัหลับก็ได้
เพราะ หนูนอนกับแม่ไงทำไมจะนอนไม่หลับ
ยีนอนกับแม่ติ
นอนกับแม่ตัวเฟิร์ส
แน่ใจ
เฟิร์สนอนกับเชอร์
แม่นอนกับพี่เชื่อบ่เห็นนอนกับพี่เฟิร์น
เอาไปนอนกับพี่เฟิร์สจังไหนพี่เฟิร์สเป็น ผู้ชาย เอาแล้วพี่เชอร์เนาะ
คือหมูนี่บ่เลือดอยากนอนนำ
ทำไมไม่อยากนอนกับแม่ตัวเอง
แม่โกรธคือหมูบ่
ถ้าสันอีหลานอนน้ำพี่เชอร์แม่นอนน้ำพี่เฟิร์ส
ฮะ
ไปนอนกับเชอรี่เลย ฉันนอนกับเกฟเฟิร์สเอง แยกย้าย ไม่นอนกับแม่มันจะยากอะไร
นอนผู้เดียว
นอนไม่ได้ เหมือนว่าเขาให้นอนรวมกันน่ะ
เออแม่ไปนอนผู้เดียว ขอร้องที่ว่าชิน
เอากับพี่เฟิร์สคือสิจิ้นเขาสินะ
โอ้
นอนน้ำแมวนะอย่าไปเรื่องมาก
อย่าเรื่องมาก จบ ใครเรื่องมากไม่ต้องไปฉันไปแสดงเอง
เลิศบ๊ายบายแล้วงั้น
ขอเสียงลูกเขยเนี่ย ลูกเขยยุเสเขาคือไม่ได้อยู่นี่ ว่าบาป คือได้ยิน เลือดเหมือน อยู่ นี่ถ้าที่เขามาสลอเซเลียออกไปเลย ออกไปจากไลฟ์ฉันเลย
ไม่ยังอยู่เนี่ย ไร้สาระ
ได้แล้ว
เมียหน่อยเจ้าหรือเปล่าเนี่ย
แล้ว
ไร้สาระไร้สาระไม่น่าอีก
ถามหาแบบนั้นเจ้า
ยัง
เมียหน่อยเจ้า
ถามหาอย่าง
จักเดี๋ยว โอ้ อีนั่งอันนี่อีกแล้วติเปลี่ยนซื้อเฟซมาฉันกระดามันดีดีก็จะเปลี่ยนมาให้ดาดูอะไรแม่หนู เศร้าเศร้าสั่นโอเคเข้าใจตรงกัน โอเค อย่าเปลี่ยนชื่อเฟซมาแล้วเม้นแปลกๆเดี๋ยวจะโดน
ว้ากินเหมือนอีหลี
หรือไปวุ่นวายแล้ว
เมีย น้อยพ่อสั่น
อย่าวุ่นวายแต่น้ำ
แน่น
คอมเมนต์ ไล่สดบ่เป็นมวย
อีนั่งนั่นแหละฮ่าฮ่าสั่น23 พฤศจิกามาเอาบุญวัดหลวงพ่อเจริญเด้อจ้า
สาม
โอ้งานอันหลวงปู่จัดแม่นบ่
กฐินลง
อีเวน
บุญกฐินบ่
มันแม่นบ่มันไก่หนากฐินเลยเนี่ยนะ
เออพี่อย่ามองงานอีหยังหลวงปู่แล้วจัดตลอดได้ปู่เจริญน่ะ
ประจำปีไง งาน
ที่จ้างหมอลำน่ะแม่นบ่
หน่อยก็เจ้าบ่
บอกหลวงปู่จ้างยุกี่นะ
อ๋อ
ปกติแล้วจ้างหมอลำใหญ่เด้
เนาะกูไปงานในสุปีอยู่ไหม
ฉลองกุดอ๋อกุดไม่เนี่ยพ่อที่เฮาไปถวายอันนั้นแล้วน่ะ
โอ้
กุดไม่ได้ฉลองแล้วมันบ่แล้วมันบ่ได้ไปหนองวัวซ้อโดนเติบเลยเด้
แล้วแล้วมัน
เหรอ ปกติแล้วจะเอารถไปเจิมทุกคันที่นั่น ผู้จัดการบอกจะพาเที่ยวลาวต่อ
อืม
กี่วันอ่ะ
ไงบ้างอ่ะ
ไม่ แม่อุ้มต้องกลับมาอุดรเพราะมีธุระ
มีทะลุ
เสร็จแล้วจะเที่ยวต่อไม่ได้7 โมงเช้าต้องกลับ
อย่าโทรหาเพราะว่า
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะตุ้มจะคิดถึง นี่
สระบุรี
จะไปลาว
มาเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อยเพราะต้มไปโดนๆว่าได้ละ
ผู้บ่าวลาวมีบ่
บ่
หลายบ่ ข่อยสิแลกเงินไปเป็นยังไงข่อยมีเงินไปไหม
เออว่ะเนาะ
เออเรื่องข่อยละ
บ่เที่ยให้ข่อยให้กินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อเนาะเจ๊
เดี๋ยวชวนเชอรี่ไปหาเสิน
พูดอ่ะ
แถวนั้นบ้วนแหละ
พยายามข่อยไปให้2,000
2,000แรกเป็นเงินลาวได้เท่าไหร่จะว่าเอา
ได้ล้านสองกินก๋วยเตี๋ยวกับยูกิกับวันสิบ่พอมื้อน่ะ
บ้วน มีเงินเป็นล้านเป็นลาวอ่ะ เออ
พอลูกกินก๋วยเตี๋ยวงวกหน้างวกหลังพ่อบ่เนาะเงิน
อู้ผู้บ่าวหลายอยู่จ้ะ
น้ำเปล่ากับบ่พ่อเว้ย
นี่ทุกคน
เออ
ใครที่เป็นสาวกอุ้มรักมาเจอกันหน่อย มีพี่คนหนึ่งทักมาอยากเป็นตัวแทนอยู่ที่ลาวนะคะ มาหาหน่อยเด้ออยู่เวียงจันทน์เด้อตัวเอง ไปเจอกันนะคะ เอากาแฟข้ามไปได้ไหมเนี่ย
บ่ได้
ไม่ได้ คราวที่แล้วพ่อพกไปเป็นล้าน อันนี้ซิไปเป็น อะไรนะครับ กาแฟข้ามไม่ได้เหรอ
บ่ได้
เอาแล้วเขาจะเอาตัวแทนมารับเอาที่หนองคายเหรอหรือยังไง
เอาคุณก็ต้องเฮ็ดใบผ่านให้ตัวเนาะในการซื้อขายอ่ะ
ทำแล้ว
คุณสิถือไปดื้อๆมันบ่ได้เหรอ
ไม่ทำอะไรไม่
ก็รู้อยู่อันนี้
ไปเฮ็ดธุรกิจในประเทศแม่กระทำแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กะว่าจะเอาไปฝาก FC พูละซองสองซองอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงศุลกากรเนี่ยไปหาเฮ็ด
โอ้แต่ตัวแทนน่ะเขามารับที่ด่านอยู่แล้วเขารับที่ด่านอยู่แล้ว
ครับ ไอ้ตัวแทนเราต้องทำใบให้เราดูเรียกว่ารู้
เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเขาเอาไปแล้ว
เออ
แต่ค่อยบอกว่าเขาจะเอาไปฝาก FC ข่อยไหม
ทำว่า
บ่ได้
บ่สมควร
สรุปเจ้าจิ้มตะกร้าอย่างเดียว ได้มันไปส่งอยู่พุ่น แล้วจะพูดด้วยทำไม
เดี๋ยวเราจะใช้ เยอะเขาแล้ว
ใส่หูฟังแล้วตะโกนเดี๋ยวจะโดน
โอ้ย